งานนี้นะคะถามเลยว่าจะโค่นยังไงก่อนนะคะ เออ เพลงใหม่ก็จะมาเพลงเก่าก็ไม่ยอมไปนะแม่ รั้งตำแหน่งค่ะนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบนั้นนะคะ ไม่ได้พูดถึงใครค่ะ พูดถึงนะพี่สาวมันนี่นั่นเองนะคะ ออกมาก่อนเพื่อน แต่ก็ยังไม่โบกมือบายบายนะจ๊ะ ยังนั่งแท่นอยู่บนชาร์ตนะคะ ในขณะที่เจ้าตัวก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาแบบจ่อติดๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องดูแล้วค่ะว่ามันจะโค่นกันอีท่าไหนนะ Lisa เท่านั้นล่ะค่ะที่จะทำลายสถิติของตัวเองนะคะ คนอื่นมานี่ก็คือไม่ได้อะก็น่าจะเป็นวงตัวเองเท่านั้นแหละนะคะ จะว่าไปแล้ว blackpink เนี่ย หาคนโค่นยากจริงๆ นอกจากจะเป็น blackpink โค่น blackpink เองนะคะ เออ ฟังแล้วมันก็งงๆใช่ไหม แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ วันนี้พาทุกคนค่ะบินไปนู่นเลยนะคะ อินเดียค่ะ อีกหนึ่งประเทศที่ประชากรก็เยอะเหลือเกินนะคะ รักใครก็รักค่ะ แล้วก็ฐานแฟนคลับแน่นมากนะ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเพลง Money ค่ะ ตอนนี้ได้ผ่าน สี่สิบเก้า ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่คืออะไร ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการสตรีมบน Spotify อินเดียนั่นเองนะคะ เออ สี่สิบเก้า ล้านนะ ไม่มีทีท่าว่าจะโบกมือไหวๆหย่อยๆลาก่อนเลยทีเดียวนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะถึงกับต้องให้ถ้วยกันแล้วนะคะ บอกว่าเป็นแค่เพลงเดียวนะคะใน K-pop Solo ค่ะ แล้วก็ K-pop Female นะคะ ที่มาถึงจุดนี้ในประวัติศาสตร์ได้ก็คือ สี่สิบเก้า เอ็ม นี่แหละนะคะ ก็ต้องบอกว่าผู้หญิงอะไรเก่งๆนะคะ เกิดเมืองไทยไปดังเกาหลี แต่ก็ไปครองบัลลังก์อยู่ที่อินเดียอีกนะคะ โอ้โห น้องลิสของเรานี่แยกร่างได้แยกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เป็น The Killer ด้วยแล้ว แอดนี่เริ่มจะเชื่อแล้วแหละว่า <laughs> น้องไซไฟตัวจริงเลยนะคะ ก็เขายกให้ค่ะว่าทำลายเนี่ยประวัติศาสตร์ของอินเดียนะ เป็นประวัติศาสตร์เพลงนะ ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกันค่ะ เรื่องแรกก็คือเป็นเพลงแรกและเพลงเดียวของศิลปิน K-pop และศิลปินหญิง K-pop นะคะที่สามารถทำได้นะคะ ก็คือทะลุ สี่สิบเก้า ล้านสตรีมเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ เรื่องที่สองค่ะ ก็คือ Money เนี่ยเป็นเพลงที่สามของศิลปิน K-pop ในประวัติศาสตร์นะคะ ที่สามารถมาถึงจุดนี้ แล้วก็ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าน้องลิสเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop นะคะ ใน เจ็ดสิบห้า เพลงที่มีการสตรีมมากที่สุดในอินเดียนะคะ ก็คืออ่ะขยายความเดี๋ยวฟังแล้วจะงงเนาะ คืออินเดียเนี่ยเขาก็ฟัง K-pop เยอะ แต่มันมีศิลปิน K-pop นะคะที่เป็นเดี่ยวนะโซโล่แค่ เจ็ดสิบห้า เพลงเท่านั้นที่ถูก stream มากที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดีย และน้องลิสคือหนึ่งในนั้นนั่นเอง เออ แอดอธิบายแบบนี้แล้วน่าจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ นี่ล่ะค่ะ โอ้โห สถิติมีไว้ชาร์ตนะ และทำลายแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เลยนะคะ โอ้ ไม่ยั้งเลยทีเดียวค่ะ ก็สามารถนะอยู่ยั้งยืนยงมากๆใน Spotify ในอีกหลายๆประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวมีข้อมูลของที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกอีก แต่ความมหัศจรรย์ของผู้หญิงคนนี้คือต้องเอาตัวเองมาขับไล่ตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเพลงใหม่จะมาเพลงเก่าก็ไม่ยอมจากไปอย่างที่บอกนะคะ เจ๋งจริงๆเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าน้องมันนี่ไม่ไปก็ขึ้นชาร์ตไปพร้อมๆกันไปเลยดีไหมล่ะ เออ มันก็น่าจะดีที่สุดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ จะมีสักกี่คนคะที่ฮอตฮิตลากยาว <laughs> จนจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วนะ ก็ยังคงอยู่นะ เป็นที่รักของแฟนๆนะคะ เขาเรียกว่ารักน้อยๆ แต่รักนานๆมากๆเลยใช่ไหม เออ รักก็ไม่น้อยด้วยนะ เอาจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ สถิติมีอีกเยอะสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ